อาหารอะไรนะครับที่กินแล้วนะครับหิวบ่อยที่สุดนะครับ ต้องบอกเลยว่ากินไปปุ๊บอีก 2 ชั่วโมงหิวเลยนะครับ ท่านดูนะครับกราฟข้างบนนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามีภูเขาสีส้ม ภูเขาสีเหลืองและภูเขาสีเขียว ภูเขาสีส้มเนี่ยนะครับก็คือพวกแป้งและน้ำตาล ภูเขาสีเหลืองก็คือพวกโปรตีนเนื้อสัตว์ต่างๆ และภูเขาสีเขียวก็คือพวกไขมันชั้นดีต่างๆ นั่นเองนะครับ ภูเขาสีส้มเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะที่เรากินอาหารที่มีแป้งและน้ำตาลสูงนะครับ ค่าน้ำตาลในเลือดนี่จะพุ่งขึ้นแล้วก็ตกลงอย่างรวดเร็ว แบบนี้จะทำให้เราหิวบ่อย ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราทานแป้งและน้ำตาลเนี่ยสูงมากๆนะครับ โดยเฉพาะอาหารที่แบบ เป็นแบบจังฟู้ดอ่ะหรือว่าพวกแบบชานมไข่มุกอ่ะหรือว่าขนมหวานเนี่ย2 ชั่วโมงเราจะหิวแบบมากเลย แต่ถ้าเกิดเรากินพวกเนื้อสัตว์โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ที่มีมันแทรกบ้างนะ 3-6 ชั่วโมงเนี่ยเรายังไม่หิว ดังนั้นเนี่ยถ้าท่านอยากจะลดน้ำหนัก อยากจะคุมอาหาร อยากจะออกกำลังกายแล้วมีกล้ามเนื้อนะครับ อาหารที่ท่านเลือกนะครับ ควรจะเป็นเนื้อสัตว์แล้วก็มีติดมันบ้าง แบบนี้จะกระตุ้นอินซูลินต่ำนะครับ ผู้ป่วยเบาหวานก็ทานได้ดีมากๆ ลดข้าวแป้งน้ำตาลลง ก็จะทำให้ท่านเนี่ยลดน้ำหนักได้ง่าย แล้วก็มีระบบเผาผลาญที่ดีนั่นเองนะครับ โอเคครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะครับ และอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเพื่อรับเทคนิคดีๆต่อไปครับไป่ะลุยกัน